Money Buffalo Podcast เล่าเรื่องการเงินเศรษฐกิจธุรกิจแบบเข้มข้นเจาะลึก แต่เข้าใจง่ายฟังกันแบบสบายสบาย
เกิดอะไรขึ้นกับโลกของเรา ทั้งราคาหุ้น น้ำมัน ทองคำต่างก็ปรับตัวลดลง หรือว่านักลงทุนจะหันไปถือเงินสดกันหมดแล้วจริงๆ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ กลับเข้าสู่รายการ Money Buffalo Podcast นะครับ ก็ช่วงนี้ผมว่าก็น่าจะเป็นอีกช่วงเวลาหนึ่งนะครับ ที่ผมว่าถ้าเกิดใครได้ลงทุนในช่วงนี้เนี่ย ผมว่าถ้าเกิดเมื่อเวลาผ่านไปสัก ห้า ปี สิบ ปี แล้วถ้าสมมติว่าเกิดวิกฤตรอบใหม่รอบหน้านะครับ ผมว่าครั้งเนี้ยก็น่าจะเป็นอีกรอบนึงที่เราสามารถเอาไปพูดคุยกับลูกหลานหรือว่าเพื่อนๆนักลงทุนด้วยกันเองได้อย่างสนุกปากเลยนะครับ เพราะว่าต้องยอมรับเอ่อต้องยอมรับครับว่าปี สองพันยี่สิบ ที่เราเจอกันอยู่เนี่ยตั้งแต่ต้นปีมาเลยครับเป็นปีที่ไม่ง่ายจริงๆครับ เพราะว่าข่าวอะไรต่างๆเนี่ยก็ต้องยอมรับเขามันออกไปในทิศทางออกจะแดนลบออกจะไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นข่าวเรื่องของโควิดต้นปี เรื่องของยอดผู้ติดเชื้อที่เพิ่มขึ้นจากโควิดนะครับ แล้วก็ช่วงเร็วๆมานี้ยังมีก็ช่วงที่ผ่านมานะครับ ก็มีเรื่องของวิกฤตการณ์น้ำมันนะครับ แล้วก็เกิดการล้มละลายของสายการบิน มีกะแล้วก็ล่าสุดนี้ก็มีข่าวเรื่องเกี่ยวกับการว่าเอ้ยธนาคารทั่วโลกเนี่ยพร้อมใจกันฟอกเงินหรือเปล่านะครับ ตลอดช่วงเวลา ยี่สิบ ปีที่ผ่านมานะครับ ก็ผมว่ามันก็มึนๆงงๆกันนะครับ ปีนี้ครับ แล้วก็อีกเรื่องนึงที่ผมอยากจะมาชวนคุยกันใน Podcast อี พี นี้นะครับ ก็คือเรื่องของทิศทางการลงทุนของสินทรัพย์ละกันนะครับ ผมเปิดกว้างๆนี้ไปก่อน เพราะว่าในปีนี้เนี่ยถ้าเกิดใครได้ตามตลาดทุกวันนะครับ แล้วก็ได้ลงทุนอย่างต่อเนื่องเนี่ย ผมว่าเราน่าจะเห็นความแปลกๆ หรือว่าความเปลี่ยนแปลงที่มัน ใกล้เคียงกันแน่ๆครับ เรื่องหนึ่งครับ ก็คือเวลาที่เราเห็นว่าเวลามีคืนไหนก็ตามนะครับ ที่ตลาดหุ้นมีการปรับตัวลงอย่างรุนแรงนะครับ เอ่อ เราจะเห็นได้ว่าหลายๆสินทรัพย์บนโลกเราครับ กลับถูกเทลงมาทั้งกระดานเหมือนกันเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นน้ำมันก็ดี ทองคำก็ดี silver ก็ดี คริปโตเคอเรนซีก็ดี หุ้นก็ดี ตราสารหนี้ก็ดีนะครับ เฮ้ย ถ้ามันเกิดอะไรขึ้นครับ ทำไมอยู่ดีๆแล้ว มันถึงเกิดเหตุการณ์แบบนี้บ่อยครั้งมาก คือถ้าเกิดใครตามตลาดตอนนี้ผมว่าปีนี้น่าจะเกิดอย่างน้อย สามถึงสี่ ครั้งแล้วนะครับ ที่เราเห็นตลาดหุ้นลงทีเดียว สาม สามถึง สามถึงสี่เปอร์เซ็นต์ ปุ๊บ สินทรัพย์อื่นโดนเทลงมาด้วยพร้อมๆกัน โดยปกติแล้วมันน่าจะเป็น move ที่ว่า เมื่อหุ้นถูกขายออกถูกไหมครับ มันก็น่าจะวิ่งไปหาทองคำวิ่งไปหาตราสารหนี้ ทองคำลงมันก็น่าจะวิ่งมาหาหุ้นวิ่งไปวิ่งมาถูกไหมครับ เหตุการณ์แบบนี้เนี่ยมันก็เลยถูกตีความว่าเฮ้ยหรือว่านักลงทุนทั่วโลกอะครับมีการทยอย ขายสินทรัพย์ลงทุนแล้วถือเงินสดมากขึ้นหรือเปล่า เพราะว่าในอีกภาพหนึ่งที่เราเห็นนะครับ เราจะเห็นว่า ยู เอส Dollar Index เนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้นสูงขึ้นมาด้วย ในวันที่ตลาดแดงหมดเลยครับ มันจะมีอยู่ดัชนีอยู่ไม่กี่ตัวที่ขึ้นมาหนึ่งตัวนั้นหนึ่งในตัวนั้นนะครับ ก็คือ ยู เอส Dollar Index นะครับ หรือว่าเอ่อ Index ที่คอยเปรียบเทียบเงินดอลลาร์เปรียบเทียบกับ หก สกุลเงินหลักของโลกว่าตอนเนี้ยดอลลาร์แข็งค่าขึ้นหรือว่าอ่อนลงนะครับ ซึ่งอย่างเมื่อคืนเนี่ยครับมันก็จะมีการแข็งค่าของ Dollar Index ขึ้นมาด้วยนะครับ เกือบ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ก็ มันก็เลยถูกตีความไปว่าเฮ้ยหุ้นลงทองคำลงน้ำมันลงตราสารหนี้ลงถูกเทขายเนี่ย นักลงทุนจะต้องหันกลับมาถือเงินสดแน่ๆเลย เพราะว่าพอถือเงินสดปุ๊บความต้องการดอลลาร์มากขึ้นถูกไหมครับ มันก็เลยทำให้ ยู เอส Dollar Index มากขึ้น เพราะเวลาเราขายหุ้นขายสินทรัพย์ปุ๊บเนี่ยเราจะต้องถือเงินดอลลาร์ถูกไหมครับ พอได้เงินดอลลาร์มาปุ๊บมันก็จะสะท้อนกลับไปที่ ยู เอส Dollar Index ด้วยนะครับว่าเฮ้ยมันมีความต้องการถือดอลลาร์มากขึ้น ตลาดก็เลยถูกตีความไปทั้งหมดเลยครับว่าเฮ้ยณเวลานี้เราควรถือเงินสดอย่างที่นักลงทุนพยายามทำกันอยู่จริงๆหรือเปล่านะครับ ส่วนตัวผมนะครับในอีกมุมมองหนึ่งคือถามว่าถือเงินสดเพิ่มขึ้นไหมครับคำตอบคือถือแน่นอนครับแต่ส่วนตัวผมเนี่ยผมไม่ได้มองว่าเขาถือเงินสดไว้เฉยๆแน่นอนนะครับเพราะอย่างที่เรารู้ว่าเงินสดเนี่ยจริงๆมันก็เริ่มมีคำวลีประโยคของภาษาอังกฤษนะครับว่า cash is trash นะครับก็คือ cash is trash นะครับมันก็คือ เงินสดคือขยะครับเพราะว่าอย่างที่เรารู้ว่าอย่างบางประเทศเนี่ยอย่างญี่ปุ่นอย่าง บางประเทศเนี่ยครับมันก็จะมีดอกเบี้ยที่ติดลบติดลบหมายความว่าเรายิ่งถือเงินสดเนี่ยยิ่งเอาไปฝากธนาคารเนี่ยมันไม่ได้ผลตอบแทนแถมมันมันมันได้มันได้น้อยมากนะครับคือเราเอาไปฝากธนาคารมันยังไม่ถึงขั้นติดลบหรอกครับแต่ว่า มันได้น้อยมากจริงๆนะครับดังนั้นผมก็เลยไม่ได้มองว่าการที่เทขายสินทรัพย์เพื่อไปถือเงินสดไว้เฉยๆเนี่ยแล้วรอจังหวะการลงทุนเนี่ยผมว่านักลงทุนทั่วโลกไม่ได้ทำแบบนั้นหรอกครับ เพราะว่ามันได้ผลตอบแทนที่ไม่ดีครับแล้วในอีกแง่มุมนึงคือเงินมันต้องหาผลตอบแทนเสมออยู่แล้วครับแล้ว สินทรัพย์การลงทุนบนโลกเรามีหลากหลายมากแม้ตลาดจะปรับตัวลงนะครับมันก็สามารถทำกำไรได้เหมือนกันนะครับซึ่งผมอยากจะบอกแบบนี้ก่อนนะครับว่าโดยปกติแล้วเนี่ย ระหว่างเอาเอาเอาตัวที่มันเด่นๆก่อนแล้วกันนะครับอย่างหุ้นกับทองคำเนี่ยปกติค่า correlation นะครับคือค่าปฏิปฏิสัมพันธ์นะครับเอาเป็นว่าโดยปกติว่าเมื่อเวลาหุ้นขึ้นเนี่ยทองคำจะลงเวลาทองคำลงหุ้นจะขึ้นเอาแบบนี้ก่อนแล้วกันนะครับโดยทั่วไปเนี่ย เทรนด์ปกติมันจะเป็นแบบนี้นะครับแต่ว่าในปีนี้ที่ผ่านมาเนี่ยเราจะเห็นได้ว่าหุ้นก็ขึ้นทองก็ขึ้นนะครับ <coughs> เหตุผลเนี่ยครับมันมาจากเรื่องหนึ่งครับก็คือเรื่องของที่เรารู้กันครับคือเงินมันล้นโลก เมื่อเกิดสภาวะเงินล้นโลกครับมันก็อย่างที่เรารู้ครับเงินมันถือเป็นเงินสดมันไม่ได้มีค่าอะไรมันก็จะไหลเข้าสู่สินทรัพย์การลงทุนไปเรื่อยๆเนี่ยแหละครับอัดฉีดเงินเข้าไปนะครับดอกเบี้ยต่ำเงินหาผลตอบแทนมันก็เลยมาโผล่อยู่ใน สินทรัพย์การลงทุนทั้งหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นหุ้นทองคำตราสารอนุพันธ์นะครับ แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะ นำเสนอไอเดียนำเสนอแนวคิดแล้วกันนะครับ ที่ผมคิดว่าเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงถูกเทขายทุกสินทรัพย์ในลักษณะนี้ครับ ส่วนตัวผมเชื่อว่าปัจจัยหนึ่งนะครับ มันมาจากสิ่งหนึ่งที่เรียกว่ากลไกของตลาดตราสารอนุพันธ์นะครับ ใช้คำนี้ครับกลไกของตลาดตราสารอนุพันธ์นะครับ ตราสารอนุพันธ์ณเวลานี้มันเป็นตลาดที่ใหญ่มากนะครับ ถ้าเกิดอยากจะให้ทุกท่านเห็นภาพจริงๆเนี่ยคือคำว่ากลไกของตลาดตราสารอนุพันธ์เนี่ยมันทำให้เกิดการบิดเพี้ยนของราคาได้นะครับ ตัวอย่างที่ชัดที่สุดคืออย่างตอนช่วงเดือนมีนาเมษานะครับ เกิดวิกฤตน้ำมันที่เราเห็นราคาน้ำมันติดลบใช่ไหมครับ ช่วงราคาน้ำมันติดลบตอนนั้นเนี่ยมันไม่ได้ซื้อขายน้ำมันแบบไม่ใช่เฮ้ยมีน้ำมันอยู่สามลิตรเอาไปเหอะเดี๋ยวแถมเงินด้วยเอาไปเก็บหน่อยมันไม่ขนาดนั้นนะครับ แต่สิ่งที่มันติดลบเนี่ยมันติดลบจากกลไกของตราสารอนุพันธ์นะครับที่มันเกิดขึ้นว่าเอ่อโดยปกติแล้วกลไกของตราสารอนุพันธ์อย่างน้ำมันเนี่ยครับมันจะเป็นเขาเรียกว่า settlement ของงานบางส่วนนะครับในตราสารอนุพันธ์ในบ้านเราเนี่ยมันจะเป็น cash settlement ก็คือ settlement ที่เป็นเงินสดก็คือจบไป แต่ว่าอย่างที่ตลาดโลกครับบางทีการใช้ตราสารอนุพันธ์เนี่ยเขาต้องการล็อกราคาแล้วก็ส่งมอบน้ำมันกันจริง ๆ แต่พอเวลามันถึงใกล้เวลามากๆอะครับแล้วเขาต้องการปิดสัญญาเนี่ยเขาก็ยอมขาดทุนบนกระดานดีกว่าให้ส่งมอบน้ำมันในราคาที่มันแพงนึกออกไหมฮะเขาก็เลยยอมขาดทุนบนกระดาน แต่ว่ายังกำไรในสต็อกจริง ๆ อยู่พอขาดทุนบนกระดานมันก็เลยจบครับพอจบปุ๊บมันก็เลยยอมขาดทุนในเชิงติดลบไปด้วยขาดทุนเยอะหน่อยใช้คำนี้แล้วกันนะครับพอยอมขาดทุนเยอะหน่อยครับมันก็เลยไปโชว์ว่า ราคาน้ำมันติดลบข่าวตอนนั้นก็ประโคมเลยครับว่าเฮ้ยราคาน้ำมันติดลบแย่แล้วแย่แล้วครับแต่ในความเป็นจริงคือมันคือกลไกของตลาดตราสารอนุพันธ์นะครับ ซึ่งเคสที่เราเห็นใน สามสี่ ครั้งที่ผ่านมาในปีนี้ที่เราเห็นเวลาเทเททั้งกระดานสินทรัพย์ลงทุกกระดานนะครับผมอยากจะบอกทุกท่านว่ามันเป็นมาจากกลไกของตลาดตราสารอนุพันธ์นี่แหละครับไอตราสารอนุพันธ์ที่ผมพูดถึงเนี่ยมันก็จะมีทั้ง option future forward warrant swap เยอะครับเอาง่ายว่าในตลาดโลกเนี่ยที่เป็นตลาด เอ่อ ซี เอ็ม ดี ซี ซี เอ็ม ซี เอ็ม อี ครับที่ครับตลาด ซี เอ็ม อี ตลาดในอะไรพวกนี้มันมีตราสารอนุพันธ์ cover อยู่แล้วนะครับถ้าจะถามผมว่าตลาดตราสารอนุพันธ์ใหญ่ขนาดไหนนะครับสมมุติว่าตลาดหุ้นมีขนาดเท่ากับหนึ่งร้อยบาทนะครับ เขามีการคาดการณ์นะครับใช้คำว่าคาดการณ์ว่าตลาดตราสารอนุพันธ์ตอนนี้ครับน่าจะใหญ่กว่าตลาดหุ้นมูลค่าตลาดนะครับใหญ่กว่าตลาดหุ้นอย่างน้อยนะครับสิบสามเท่าอันนี้เป็นอย่างน้อยที่สามารถหาข้อมูลได้นะครับแต่ว่าในตลาดตราสารอนุพันธ์เนี่ยต้องยอมรับว่าสิ่งที่เราเห็นบนกระดานเทรดไปเทรดมาอยู่บนสตรีมมิ่งสมมุตินะครับอยู่บนตลาดรองที่เราเห็นเนี่ยมันจะเห็นแค่ส่วนหนึ่งแต่อีกส่วนหนึ่งที่มันใหญ่มากๆนะครับคือตลาด over the counter over the counter คือเป็นตลาดที่นักลงทุนรายใหญ่เนี่ยทำสัญญาอนุพันธ์กันหลังบ้านนะครับกับสินทรัพย์กับสินค้าอ้างอิงบนตลาดนะครับถ้าเกิดใครได้ดูหนังเรื่อง Big Short นะครับก็จะเห็นว่าตอนที่ตัวเอกของเรื่องเราเนี่ยครับเข้าไป ทำสัญญาอนุพันธ์ อันนั้นคือทำการทำสัญญาอนุพันธ์ซื้อประกันแล้วก็ที่ตัวละครเขาพูดกันว่า เฮ้ย ไม่เป็นไรหรอกมัน A A บวกมันไม่ล้มละลายหรอก อันเนี้ยคือเป็นหนึ่งในสัญญาตราสารอนุพันธ์นะครับ ก็ตราสารอนุพันธ์เนี่ยตลาดที่ใหญ่ที่สุดคือตลาด โอ ที ซี ซึ่งมันไม่สามารถ track value ไม่สามารถ track market ได้ เพราะว่ามันทำสัญญากันแบบผมนั่งโต๊ะคุยกับนาย A เงี้ยครับผมก็ทำสัญญากับนาย A ไม่ได้ report ให้ใคร แต่รู้ว่าเราจะ settlement ด้วยราคาที่เราตกลงกันด้วยตราสารอนุพันธ์กันนะครับ ซึ่งถ้าเกิดใครฟัง อี พี นี้แล้วยังงงๆเรื่องตราสารอนุพันธ์นะครับลองหาข้อมูลเรื่องตราสารอนุพันธ์เพิ่มเติมนะครับอาจจะช่วยทำให้ทุกท่านเห็นภาพมากขึ้น คำว่ากลไกที่ผมพูดถึงที่เกิดขึ้นในช่วงช่วงเมื่อคืนที่ผ่านมาช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมานี้ก็ได้ครับว่าเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นทำไมมันถึงถูกเทขายนะครับตราสารอนุพันธ์เวลาเราซื้อตราสารอนุพันธ์นะครับเอาง่ายๆว่ามันเหมือนกับผมใช้คำว่าการพนันไปก่อนนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วมันไม่ใช่การพนันนะครับแต่ผมใช้คำว่าการพนันไปก่อนคือการแทงขึ้นหรือแทงลงอย่างเช่นผมซื้อตราสารอนุพันธ์ตัวหนึ่งที่บอกว่า ทองคำราคาน่าน่าจะขึ้นนะครับมันก็คือ long position ใน future long position ใน option long position ใน warrant สมมตินะครับมันคือการถือ long position ที่แทงว่าจะขึ้นถ้าเกิดทองขึ้นผมได้เงินนะครับถ้าเกิดทองลงผมเสียเงินซึ่งเวลาจะทำสัญญาอนุพันธ์นะมันต้องมีคู่สัญญาผมเปิด long อีกคนนึงต้องเปิด short สวนกันผมกำไรห้าร้อยอีกคนนึงจะขาดทุนห้าร้อยลักษณะแบบนี้นะครับซึ่งปกติเวลาลงทุนตราสารอนุพันธ์นะครับ เอ่อเราจะไม่ได้เอาเงินสดไปวางทั้งก้อนนะครับเราจะวางสิ่งหนึ่งที่เขาเรียกว่า ไอ เอ็ม นะครับ Initial Maintenance นะครับผมเรียก ไอ เอ็ม สั้นๆแหละจะวางเงินเข้าไปก้อนหนึ่งที่เรียกว่า ไอ เอ็ม ตามสัญญาครับและจากนั้นเนี่ยถ้าเกิดเงินลดลงมาถึงระดับหนึ่งตามที่ตลาดกำหนดครับเรียกว่า เอ็ม เอ็ม สมมติผมเอ่อตลาดกำหนดว่า ไอ เอ็ม เนี่ยครับอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะครับแล้วสมมติว่าผมเกิดแทงผิดข้างใช้คำนี้แล้วกันนะครับผมแทงขึ้นมันดันลงเงี้ยจนมูลค่า ไอ เอ็ม ที่ผมวางเนี่ยมันลดลงมาเหลือสมมติ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วแต่ตลาดกำหนดนะครับสมมติว่าลดลงมาเหลืออยู่ห้าสิบบาทจากหนึ่งร้อยบาทนะครับผมขาดทุนไปเรื่อยๆขาดทุนไปเรื่อยๆจนเงินที่ผมวางประกันเนี่ยจนไม้ที่ผมแทงเนี่ยมันขาดทุนห้าสิบบาทปุ๊บแปลว่าเงินที่ผมวางอยู่เนี่ยมันเหลืออยู่ห้าสิบแล้วถูกไหมครับขาดทุนประกันเหลือห้าสิบเขาจะเรียกระดับนี้เรียกว่า เอ็ม เอ็ม ครับคือถ้าเกิดเงินผมลดลงมาจนต่ำต่ำอยู่ในระดับที่เรียก เอ็ม เอ็ม เนี่ยสิ่งที่ผมต้องทำก็คือเติมเงินสดลงไปครับเพื่อให้เงินเนี่ยกลับไปอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทเท่าเดิมคือผมต้องเติมห้าสิบบาทกลับเข้าไปนะครับเพื่อให้สัญญายัง active อยู่นะครับซึ่งถ้าผมไม่เติมในระยะเวลาที่กำหนดนะครับผมก็จะถูกปิดสัญญาอัตโนมัติและรับรู้ขาดทุนทันทีนะครับหรือว่าถ้าเกิดตลาดเกิดผันผวนมากเลยนะครับตลาดปรับลงวูบลงมาจนถึงจุดหนึ่งอาจจะเหลือ ยี่สิบ หรือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เหลือเหลือสามสิบบาทจากหนึ่งร้อยบาทเหลือสามสิบบาทนะครับแบบรวดเร็วเนี่ยจะโดนสิ่งที่เรียกว่า force sell ก็คือถูกปิดสัญญาอัตโนมัติผมก็จะรับรู้ขาดทุนเจ็ดสิบบาทโดยทันทีนะครับ กลไกมันเป็นลักษณะนี้ครับ วาง ไอ เอ็ม ถ้ากำไรก็คือปล่อยกำไร run ไปได้เรื่อยๆเลย ถ้าเราแทงถูกข้าง แต่ถ้าแทงผิดข้างขาดทุนจนถึงระดับ เอ็ม เอ็ม ปุ๊บ พอถึงระดับ เอ็ม เอ็ม ปุ๊บ เราจะต้องเติมเงิน ถ้าไม่เติมเงิน เราก็จะต้องปิดสัญญา แต่ถ้าเติมเงินต้องเติมกลับไปที่ระดับ ไอ เอ็ม นะครับ ตามตามกันให้ทันนะฮะ พอเราเติมที่กับ เอ็ม ปุ๊บ เราก็รอใหม่ครับ รอให้รอให้มันถูกทางอะว่างั้นเถอะนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดมันลงมาแรงจนถึงระดับ force sell ต่ำกว่า เอ็ม เอ็ม นะครับ อาจจะ สามสิบ บาท อาจจะ ยี่สิบ บาทนะครับ จะถูกบังคับให้ปิดสัญญาเลยครับ ทีนี้ครับด้วยการเก็งกำไรในตลาด ทางการเงินและการในตราสารทางการเงินเนี่ย ผมต้องบอกเลยว่าการเก็งกำไรที่มูลค่าใหญ่ที่สุดและสนุกที่สุดนะครับ มันไม่ได้อยู่ที่ตลาดหุ้นนะครับ เพราะว่าตลาดหุ้นเนี่ยเราลง หนึ่ง ล้านนะครับ หุ้นขึ้น หนึ่ง บาท สมมติหุ้นขึ้น หนึ่งเปอร์เซ็นต์เราก็ได้ หมื่น ถูกไหมครับ แต่ว่าในตลาดตราสารอนุพันธ์เนี่ยมันสามารถทำ leveraging ได้ นะครับ เรามีเงิน หนึ่ง ล้านนะครับ แต่เราไม่ได้เดิมพันที่ หนึ่ง ล้าน การที่วาง ไอ เอ็ม วาง เอ็ม เอ็ม อะไรพวกนี้ไปนะครับ มันเป็นการทำ leveraging ทั้งหมด เงิน หนึ่ง ล้านที่เรามีในมือเนี่ย เราอาจจะขยายตัวใหญ่ครับ เหมือนเป็นคนมีเงิน ยี่สิบ ล้านแทงในหุ้นตัวหนึ่งก็ได้ แทงในทองก็ได้ แทงใน อัตราดอกเบี้ยแทงในราคาน้ำมันก็ได้นะครับ การทำเก็งกำไรบนตราสารอนุพันธ์เนี่ยมันเห็นกำไรมากกว่า ใช้เงินน้อยกว่า สภาพคล่องดีกว่านะครับ คนก็เลยนิยมคนที่อยากเก็งกำไรที่ไม่ใช่นักลงทุนระยะยาวถือหุ้นค้างค้างเติ่งนะครับ คนที่เป็นสายเทรดเดอร์เนี่ยก็จะใช้ตราสารอนุพันธ์นะครับ โดยเฉพาะ hedge fund fund ต่างๆ ระดับโลกที่เป็นนักลงทุนสถาบันเนี่ยครับ ทุกคนใช้เงินกู้ทั้งนั้นครับ ทุกคน leverage port ทั้งนั้นครับ ไม่งั้นแบบเราจะไม่เห็นผลตอบแทนแบบระดับสอง digit กันทุกปีนะฮะ หรือว่าบางคนทำผลตอบแทนได้ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์กันทุกปี เหตุผลหนึ่งเพราะว่าเขามีการทำ leveraging หรือว่าการใช้ประโยชน์จากตราสารอนุพันธ์นี่แหละครับ ทีนี้ครับ อย่างที่ผมบอกว่าถ้าเกิดเราขาดทุนถึงจุดหนึ่งเราจะต้องเติมเงินถูกไหมครับ เราขาดทุนขาดทุนถึงจุดหนึ่งที่เรียก เอ็ม เอ็ม เนี่ยเราจะต้องหาเงินสดมาเติมถูกไหมครับ มันผมคาดเดาว่ามันน่าจะเป็นเหตุการณ์ประมาณนี้ ปกติเวลานักลงทุนสถาบันระดับโลกนะครับ เวลาเขาลงทุนเนี่ยเขาจะกระจายพอร์ตอยู่แล้ว มีทั้งหุ้นตราสารหนี้น้ำมันทองคำทุกอย่างอยู่ในพอร์ตที่เป็นแบบสัดส่วนพอร์ตของเขานะครับ ทีนี้พอเกิดเหตุการณ์ที่หุ้นปรับตัวลงอย่างรุนแรงครับ แล้วด้วยอัตรา leveraging นะครับ สมมติว่า leverage ยี่สิบ เท่า พูดเลขเป็นเลขนี้ก่อนนะครับ มันเป็นเลขที่คนใช้เยอะมาก leveraging ยี่สิบ เท่า ดังนั้นหมายความว่าถ้าตลาดหุ้นลง สามเปอร์เซ็นต์นะครับ พอร์ต เขาจะติดลบ หกสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ ดังนั้นหมายความว่าจาก หนึ่งร้อย บาทที่เขามีเขาจะลดลงมาเหลือ สี่สิบ บาททันทีจำตัวเลข scenario ตอนแรกที่ผมพูดถึงได้ไหมครับว่าเรามี ไอ เอ็ม ที่ หนึ่งร้อย บาท เอ็ม เอ็ม อยู่ที่ ห้าสิบ บาท นะครับ ตลาดหุ้นลง สามเปอร์เซ็นต์ติดลบ หกสิบเปอร์เซ็นต์จาก หนึ่งร้อย บาทจะลงมาเหลือ สี่สิบ บาท แสดงว่ามันถึงระดับ เอ็ม เอ็ม ครับ พอถึงระดับ เอ็ม เอ็ม ปุ๊บครับ เราจะเห็นความผันผวนที่เกิดขึ้นในดัชนีทุกครั้งเลยครับ อันนี้เป็นจุดหนึ่งที่ผมชอบมากๆเวลาดูตลาดหุ้นช่วงนี้นะครับ ถ้าเกิดใครเทรดตลาดต่างประเทศเนี่ย เห็นตลาดหุ้นลงมาแรงๆนะครับ ให้ไป short ทอง short อะไรพวกนี้รอได้เลยครับ มันตามลงมาแน่นอนครับ เหตุผลเพราะว่าเมื่อถึงจุดหนึ่งที่ เอ็ม เอ็ม ถึง เอ็ม เอ็ม ปุ๊บครับ ถ้าถ้ากองพวกคนที่คนถือสัญญา derivative พวกนี้ไว้นะครับ พวกตราสารอนุพันธ์พวกนี้แล้วไม่เติมเงินเขาจะถูกปิดสัญญาครับ ดังนั้นเขาจะต้องมีการขายสินทรัพย์บางรายการออกมานะครับ เพื่อนำเงินสดมาเติมถูกไหมเพราะปกติพวกกองทุนพวกนี้สถาบันหรือว่านักลงทุนไม่ได้ถือเงินสดเยอะอยู่แล้วครับ เขาจะต้องรินสินทรัพย์บางตัวที่ได้กำไรออกมาจากพอร์ตนะครับ แล้วมาเติมในพอร์ตเพื่อไม่ให้มันถูก force sell เราก็จะเห็นการเทขายของสินทรัพย์บางประเภทนะครับ ออกมาเติมเงินในพอร์ต เพื่อไม่ให้เกิดการ force sell ในลักษณะนี้แหละครับ เพราะว่าอย่างที่ผมบอกว่าตลาดตราสารอนุพันธ์ใหญ่อย่างน้อยคือ สิบสาม เท่านะครับ จากข้อมูลที่ผมมี ซึ่งไม่รู้ว่า over the counter จริงๆเนี่ยมันอาจจะใหญ่กว่านั้นมากมายได้มหาศาลเลยนะครับ เพราะว่าอย่างเช่นบริษัทในเครือทำกันเองเนี่ยข้อมูลมันไม่หลุดออกมาแน่นอนครับ เวลาแบบเราเขาประกันความเสี่ยงกันเองกับบริษัทในเครือนะครับ ดังนั้นเนี่ยครับ อันเนี้ยคือความเป็นไปคือกลไกของตลาดตราสารอนุพันธ์นะครับว่าเมื่อเวลาเกิดการขาดทุนในสินทรัพย์หนึ่งมันก็เลยดึงให้อีกสินทรัพย์หนึ่งลงมาด้วยครับ เวลาเกิดลงทองแบบปรับตัวลงแรงๆนะครับหุ้นก็จะลงด้วยครับ มันดึงกันในลักษณะนี้เพราะว่าเขาใช้ตราสารอนุพันธ์ในการเก็งกำไรนะครับ ขาดทุน สามเปอร์เซ็นต์บนตลาดหุ้นมันอาจจะหมายถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์บนพอร์ตจริงนะครับ อันนี้อยากให้ทุกท่านระวังการทำ leverage ถ้าถูกทางมันได้กำไรเยอะครับหุ้นขึ้น สามเปอร์เซ็นต์เขาคือกำไร หกสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ แต่ถ้าผิดทางมันก็คือการขาดทุนที่มากขึ้นเช่นกันนะครับ ก็อยากให้ทุกท่านระมัดระวังครับในการลงทุนช่วงนี้นะครับ ถึงแม้ว่าปริมาณเงินที่มันมากขึ้นเนี่ยมันจะไหลเข้าสู่ตลาดการลงทุนนะครับซะเยอะแล้วมันก็ทำให้เกิดสภาวะที่ผมเรียกว่ามันไม่เป็นปกติแล้วกันนะครับว่าเฮ้ยเศรษฐกิจไม่ดีทำไมหุ้นยังขึ้นเฮ้ยเศรษฐกิจไม่ดีทำไมแบบราคาหุ้นมัน all time high กันจังเลยนะครับก็ต้องยอมรับครับว่าสถานการณ์ตอนนี้เนี่ยมันไม่ใช่สภาวะปกตินะครับก็อยากให้ทุกท่านเนี่ยลงทุนอย่างระมัดระวังนะครับมีแผนการลงทุนเสมอ แล้วก็ปฏิบัติตามแผนอย่างมีวินัยนะครับจะเป็นสิ่งที่ช่วยทำให้เรารอดพ้นจากวิกฤตเศรษฐกิจหรือว่าความผันผวนของตลาดได้นะครับผมไม่ได้บอกว่าตลาดช่วงนี้ทำกำไรไม่ได้นะครับตลาดยิ่งผันผวนเท่าไหร่ครับยิ่งมีโอกาสในการลงทุนมากเท่านั้นครับอยู่ที่เราจะมองหาโอกาสนั้นเจอหรือเปล่านะครับแล้วก็อยากให้ทุกท่านติดตามการลงทุนอย่างใกล้ชิดด้วยนะครับถ้าเกิดมีข่าวอะไรที่มันจำเป็นหรือสำคัญเนี่ยผมสัญญาเลยครับว่าไม่โพสต์หนึ่งโพสต์บน Money Buffalo นะครับก็อาจจะมี Podcast หรือว่ามีไลฟ์มาให้ทุกท่านได้ฟังกัน ถ้าเกิดใครเห็นว่า Podcast ที่เป็นประโยชน์นะครับก็เช่นเคยครับอยากรบกวนทุกท่านนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับในทุกๆช่องทางที่ทุกท่านรับฟังนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับตัวผม เป็นกำลังใจให้กับทีมงาน Money Buffalo นะครับยังไงก็ขอให้ทุกท่านโชคดีกับการลงทุนนะครับ